จะพูดถึงว่าทิฏฐิ เจตสิกนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้
เป็นมิจฉา
นิยตะใช่ไหมมิจฉาทิฏฐิเกิดใช่ไหม
มิจฉาทิฏฐิเกิดครับ
มิจฉา
ครับด้วยอำนาจ
ทิฏฐิเกิด
ครับ
ด้วยอำนาจใดนะ
แห่งสหชาตะ
ด้วยอำนาจ สห ชาตปัจจัย
ครับและอัญญมัญญะ
อัญญมัญญปัจจัย
ครับและนิสย
นิสยปัจจัย
อัตถิปัจจัย
อัตถิปัจจัย
อวิคตะ
อวิคตะปัจจัยเนี่ย
ครับ
อันนี้แปลว่าเกิดพร้อมเกิดพร้อมเกิดพร้อมอันนี้ซึ่งกันและกันมันเหมือนไม้สามขาที่ช่วยเหลือกันพยุงกันไว้นะอัญญมัญญะเนี่ยนะ นิสยะแปลว่าที่อาศัย
ครับ
อัตถิแปลว่ายังมีอยู่
ครับ
อวิคตะยังไม่ปราศจากไปถ้าว่าโดยสภาพธรรม ที่เป็นเหตุปัจจัยให้กันและกันเกิดอย่างเงี้ยมันเกิดทางใจ เราก็ต้องมาเอาวิถีทางใจพระนะทะมา
ชาวนะ
ชาวนะเจ็ดคณะเลย3 4 5 6 7ไกลกันหน่อยนะแต่สมมติว่าอารมณ์ที่ทิฏฐิกำลังเสพนั่นน่ะชัดมากอย่างเงี้ยนะ เราดูนะ ทิฏฐิเจตสิกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเนี้ย ทิฏฐิเจ ใน ทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทิฏฐิคตะเจตสิกเกิดครั้งแรกเนี่ยสมมติว่าเขาเกิดตรงนี้ เกิดแล้วเขาก็ดับลง ดับลงเขาต้องส่งต่อเขาส่งต่อด้วยอำนาจ1 2 3 4 5 5ปัจจัยนี้ คือ เป็นที่อาศัยสหไปคือเกิดพร้อมเขาเกิดพร้อมกับจิต ดวงนี้ด้วยกัน ทิฏฐิเจตสิกเกิดอยู่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ เกิดพร้อมกัน เห็นไหม เกิดอยู่ในจิตดวงเดียวกัน ก็จะ เกิดอยู่ในจิตดวงเดียวกันเรียกว่าสหชาตะ ซึ่งกันและกัน เขาช่วยเหลือกันข้างใน นะ นิสยะ แปลว่าอาศัยกันและกันอยู่ อัตถิ ยังไม่ปราศจากไป นัตอวิคตะ
ยังไม่ปราศจากไป
อัตถิยังมีอยู่ อวิคตะยังไม่ปราศจากไป คือทั้งหมดเนี่ยทำหน้าที่ชวนะด้วยกันก่อน หลังจากที่จิตดวงเนี้ยดวงใดดวงหนึ่งในสี่ดวงเนี้ยดับลงปั๊บส่งต่อให้ จิตดวงใหม่
จนถึง
ใช่ค่ะก็ส่งต่อกันตลอด เนี้ยค่ะ ก็มี5ปัจจัยเนี้ยช่วยเหลือกัน เรียกว่ายังมีอยู่ยังไม่ปราศจากไป อาศัยซึ่งกันและกัน
ครับครับ
ทำให้ตัวเองเกิดดับเกิดดับเป็นทิฏฐิเจตสิกอย่างต่อเนื่อง เข้าใจเนาะทิฏฐิเจตสิกจึงมีพลัง ถึงขั้นเป็นทิฏฐิที่เป็นสักกายทิฏฐิหรือว่าเป็นทิฏฐิธรรมดา สุดท้ายเป็นทิฏฐิที่เห็นผิด
เป็นมิจฉา
มีความเป็นมิจฉา ใช่สุดท้ายดีไม่ดีเป็นนิยตะใช่ไหม มากเข้ามากเข้าสมมุติวิถีแบบเนี้ยมีทั้งหมด100วิถีพันวิถีหมื่น ไม่รู้กี่เท่าไหร่อ่ะนับไม่ถ้วนอ่ะ เมื่อมี10,000ก็เอา7เนี่ยไปคูณกับหมื่นใช่ไหม
70,000ใช่
มันก็ได้แบบทิฏฐิเจตสิกเกิดจนถึงขั้นเป็นนิยตะ ฝัง อันนี้กลายเป็นอนุสัย
นอนเนื่องเลย
นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน
ครับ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 
เนี่ยค่ะ เป็นมโนทวารนะ
ใช่ครับมโนทวาร
นี่เกิดทางใจ เป็นมโนกรรมได้นะ เพราะว่าที่สุดแล้วเมื่อเป็นสิ่งนี้แล้วเนี่ยเป็นมโนกรรมนะ
อาศัย
ทำกรรมที่ไม่ดีต่อเนื่อง เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ข่าวถ้าเราไปเรียนนะอันนี้โฆษณาเฉยๆปริเฉทที่8
ฮะ แค่โฆษณาก็น่าเรียน ผ่านหรือเปล่าเนี่ย
แค่โฆษณาก็น่าเรียน
เออแค่โฆษณาก็น่าเรียนน่าสนุกมากเลย
ไปเรียนสนุกค่ะ
เออสนุกมาก
นะ ปฏิจจสมุปบาทกับปัฏฐานปริเฉทที่8เรียนเรื่องพวกนี้ค่ะ
ฮะ
มันเป็นเรื่องของการหาปัจจัยอำนาจปัจจัยเหล่านี้จะทำให้เราเห็นว่าไม่มีตัวตนบุคคลเราเขาเลยมีแต่สภาวะธรรมที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เขาช่วยกันเหลือกันที่เรา หลายๆคนนะ เขาเรียกว่าแบบศรัทธาในการท่องปัฏฐานเลยอะ เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอนันตระปัจจโยนั่นแหละพวกนั้น
อืม
หรือไม่ก็ที่ มีศรัทธาในการท่องอวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณังอะไรพวกเนี้ย
อืมพวกกรรมฐานเรียนชั้นไหนชั้นหน้า
กรรมฐานเรียนชั้นหน้าด้วยค่ะนะ เรียนพวกนี้ได้จะดีเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปโยงเรื่องพวกนั้นได้
ครับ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 
ต่อนะคะ หน้า162ย่อหน้าข้างล่างค่ะ เดี๋ยวค่อยไปพักกันนะ
การช่วย การช่วยอุปการะของ
การช่วยพระของอกุศลชวนะที่ชื่อว่ามโนทวารนี้นะถ้าจะดูก็ดูตรงนี้ตามก็ได้
ครับ ไม่ใช่กายกรรมวจีกรรม
แม้ในกายกรรมและวจีกรรมที่เกิดขึ้นก็ย่อมช่วยพระอยู่ด้วยเช่น
ในการทำ
ในการทำปาณาติบาตขณะนั้นก็ได้รับการละจากโทสะชวนะ อันเป็นตัวมโนทวารด้วยเหมือนกัน เห็นไหมมันยังไงก็ต้องเกิดทางใจก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับต้องเกิดทางใจก่อน
แต่ในการสำเร็จเป็นปาณาติบาตต้องประกอบด้วยกายวิญญัตอันเป็นตัวกายทวารอันนี้เข้าใจเนาะ
ใช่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 ครับ
เพียงแต่โทสะชวนะที่เป็นมโนทวารช่วยอุปการะอย่างเดียวนั้นย่อมไม่สำเร็จเป็นปาณาติบาตได้คือถ้าอยากฆ่าอย่างเดียวอะอยากฆ่าแต่ไม่ลงมืออะ
ครับ
อย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ
ไม่เกิด เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
อยากฆ่าแต่ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ในมุสาวาทก็เป็นไปในทำนองเดียวกันก็คือต้องมีวจีวิญญัตที่เป็นตัววจีทวารเข้าประกอบด้วยจึงจะสำเร็จ
ก็จึงสำเร็จเป็นมุสาวาทได้
เป็นมุสาวาทได้ ลำพัง
ลำพังโลภะชวนะโทสะชวนะ
โลภชวนะหรือโทสะชวนะที่เป็นมโนทวารช่วยประอย่างเดียวย่อมไม่สำเร็จเป็นมุสาวาทก็คืออยากจะด่าอยากโกหก
ย่อมไม่สำเร็จ ครับ
อยากด่าอยากโกหกอยากส่อเสียดอยากเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยอยากอยู่ในใจอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวปากเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ครับเพราะกายวิญญัตไม่ขึ้นก็ไม่เป็น
ก็คือวจีวิญญัตไม่เกิด
ครับ
อยากอย่างเดียวอยู่ในใจคุกรุ่นอยู่
ครับ
ถ้าคนปฏิบัติธรรมก็อยากด่าคนนี้จังเลยก็เอาอยากด่านั่นแหละมาเป็นกรรมฐาน
อ๋อ
มาเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นฐานที่ตั้ง
ทำร้ายตัวเอง
ไม่ได้ทำร้ายตัวเองแบบนั้น
เออ เป็นอะไรคนเนี้ยตึกตึก
ก็คือแบบว่าเรามีความรู้สึกว่าอยู่ๆเนี่ยเดินจงกรมอยู่เนี่ยอยู่ๆคนนั้นโผล่มาในใจปึ๊บขึ้นมาเป็นมโนเอาเรียกว่าสุทธมโนทวารวิถีกำลังเดินอย่างเงี้ยเนี่ยท่านี้เลยอย่างเงี้ย
แล้วมองหน้าคนข้างๆเพื่อนข้าง้ๆอ๋อแล้ว
กำลังเดินจงกรม โอ ไม่สำรวมตาด้วยนะ เนี่ยกำลังเดินจงกรมอย่างเงี้ย
ฮะ
จึ๊กโอ้โหหน้าเลย
หน้า
หน้าตึงขึ้นมาเลยนะ
ยุงบินมาแน่
ทีนี้ ไม่กำลังจะสำรวม
อ๋อ สำรวม
กำลังจะสำรวม
ครับครับ
สำรวมมากเลยนะท่าเนี้ย ทีนี้เมื่อคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยอยากจะด่าคนนั้นจังเลยมันโผล่ขึ้นมาเป็นบัญญัติไง
ครับบัญญัติขึ้นมา
มันเป็นมโนภาพมโนพจน์อยู่ในใจใช่ไหมอยากด่าจังเลยคนเนี้ยแต่ว่าเป็นปริยุทธานกิเลสไงแต่เราก็เอาสิ่งเนี้ยมาเป็นฐาน
ครับ
ไออาการที่อยากด่าเนี่ยเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ
ครับ
เป็นฐานอีกฐานหนึ่ง
ครับ
ให้สติระลึกรู้อ่ะ
ครับ
เมื่อพอท่านี้ระลึกรู้ปั๊บจบอ่ะเดินต่อ
อารมณ์ดี
อันนี้สำหรับคนปฏิบัติ แต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้นะ เขาบอกว่าคิดอยู่ในใจอยากด่าก็นั่งเศร้านั่งคือคนอยากด่าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์พูดตรงนี้หน่อยสิ เราคงเคยเป็นอะนะเราสู้ใครไม่ได้ เรา แหมไม่ใช่คนขี้แพ้นะแต่ว่าไม่อยากสู้ใคร
ขอกลับไปฝึกก่อน
ก็คือโดนกระทำมาเยอะไงแต่อยากจะด่าเหลือเกินแต่ก็ไปซุกตัวอยู่ในหลืบอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไปนั่งร้องไห้คนเดียว
ไปนั่งร้องไห้แต่อยากด่ามากเลยนะ แต่ไม่มีคนให้ด่าตอนนี้นะ
สู้เขาไม่ไหว
เพราะว่าแบบเสียใจมากเลยด่ามันก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนหนักกว่านี้
ด่าไม่ทัน
ก็เลยไปนั่งเสียใจอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้อยากด่าแต่ด่าไม่ออกเห็นไหม หรือไม่ก็บางทีก็ด่ากับเสา เสาบ้านฝาเรือน
พอดีเทวดาอยู่
อ๋อเทวดาอยู่กับเสาพอดี
เทวดาบอกอะไรวะไม่ได้ผิดอะไรเลย
เทวดาบอกว่าระบายมาลูก
ใช่ไหม ใช่
ระบายมาเลยลูกระบายมา นะ อันนี้ก็คือในส่วนของวจีกรรมวจีวิญญัติไม่ปรากฏนะ
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าอกุศลชวนะที่เป็นมโนทวารนี้ย่อมสาธารณะแก่อกุศลกรรมทั่วไปที่เป็นทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะ
ครับ
ก็คือบาปอะบาปทั้งหมดอะก็คืออกุศล12เนาะ
ครับใช่ครับ
โลภะ8โทสะ2โมหะ2เนี่ยเป็นมโนทวาร
ครับ
แต่สำหรับกายวิญญัติที่เป็นกายทวารและวจีวิญญัติที่เป็นวจีทวารนั้นไม่ได้สาธารณะแก่กรรมทั่วไปคงเกี่ยวเนื่องเฉพาะกรรมบางอย่างคือกายกรรมและวจีกรรมเท่านั้นอันนี้ก็ชัดเจนอยู่
ครับครับ ครับ
ธรรมดาการที่จะตั้งชื่อสิ่งนี้สิ่งใดที่ปรากฏขึ้นนั้นต้องอาศัยข้อพิเศษของสิ่งนั้นๆแต่ละอย่างอันนี้เข้าใจไหม
ครับ
ในส่วนของ ทางกายทางวาจาทางใจอะค่ะต้องมีชื่อเฉพาะเฉพาะของเขาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดทางกายเป็นส่วนมากก็เรียกว่ามโนกรรม
ครับ
ถ้าเกิดทางกายส่วนมากเรียกว่ากายกรรม แต่ส่วนคำว่าส่วนมากเนี่ยนะส่วนมากเข้าใจไหมแต่ทางอื่นไม่ใช่ไม่มี
ฮะฮะฮะ ฮะ
เข้าใจเนาะ
ครับ
ถ้าเราจะขยับไปยื่นเคลื่อนไหวการฆ่ามันต้องอาศัยทางใจอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าใจมันทำอะไรไม่ได้ไง
ครับ
มันต้องขยับไปยื่นเคลื่อนไหวร่างกายก็เลยเอาร่างกายเนี่ยเป็นใหญ่เป็นประธานในการกล่าวว่าเป็นกายวิญญัติส่วนมากเข้าใจไหม
ครับ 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 ครับ
เนี่ยเลยมีตั้งชื่อพิเศษตั้งชื่อเฉพาะเฉพาะของตัวเองไป นะ อย่างนี้ค่ะหัวข้อนี้เลยตามนี้เลยนะเอามาอีกครั้งนะธรรมดาการที่ตั้งชื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ปรากฏขึ้นต้องอาศัยข้อพิเศษของสิ่งนั้นๆแต่ละอย่าง แล้วจึงตั้งชื่อขึ้นเพื่อมิให้เป็นการปะปนกันฉะนั้นกรรมทั้งสามมีปาณาติบาตเป็นต้นที่ได้ชื่อว่ากายกรรมเพราะอาศัยกายทวารเป็นที่เกิดเป็นพิเศษ และกรรมทั้งสี่มีมุสาวาทที่ได้ตั้งชื่อว่าวจีกรรมก็อาศัยวจีทวารที่เกิดเป็นพิเศษดังที่ได้ตั้งชื่อมาแล้ว
ครับ
อันเนี้ยเข้าใจเนาะ
ครับ
สำหรับกรรมทั้งสามมีอภิชฌาเป็นต้นเหล่านี้ เกิดขึ้นโดยไม่เกี่ยวข้องกับวิญญัติทั้งสองก็คือไม่เกี่ยวกับกายวิญญัติวจีวิญญัติเป็นมโนทวารนั้นนะ
ครับ
คือกายทวารและวจีทวารไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ครับ
คงเกิดขึ้นเฉพาะในมโนทวารเท่านั้นฉะนั้นท่านพระอนุรุทธาจารย์จึงได้แสดงว่าอัญญตราปิวิญญติยามนัสมิงเยวะพหุลละวุติโตเมื่อเว้นจากกายวิญญัติและวจีวิญญัติแล้วย่อมเกิดในมโนทวารเป็นส่วนมาก
อ๋อครับเข้าใจครับ
อันนี้ก็เข้าใจได้ คือชื่อสามชื่อ
ครับ
กายทวารวจีทวารมโนทวาร
ครับ
ทำไมมีชื่ออย่างนี้อย่างเงี้ย เพราะเอาความพิเศษของแต่ละทวารนั้นมาตั้งใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หัวหน้าย่อข้อตรงกลางนะย่อหน้าตรงกลางในข้อนี้เมื่อพิจารณาแล้วคำว่า
มนัส
มนัสมิงเยวะพหุลวุตติโตเท่านี้ก็น่าจะเป็นคำอธิบายโดยสมบูรณ์แล้ว
คืออภิชฌาก็คือ
คืออภิชฌาก็คือโลภะเป็นต้นนี้เกิดในมโนทวารเป็นส่วนมากแต่ถ้าหากใช้เขียนเป็นหนังสือหรือกล่าวด้วยวาจาว่าสมบัติของผู้นี้ถ้าเราได้มาเป็นของของเราแล้วจะดีมากเช่นนี้ก็จัดว่าอภิชฌาเกิดในทางกายทวารและวจีทวารตรงนี้เข้าใจไหม
ถ้าเราได้ จะดีมาก
เข้าใจได้ไหมคะ คือเขียนนะ
อ๋อเขียน
นี่เขียนนะนี่เขียน
ครับ เขียนเขียนแล้วโอเค
เขียนหนังสือ
ครับครับ
เขียนด้วยก็พูดไปด้วยอะนะ
ครับอ๋อครับครับครับ
อันนี้ก็สำเร็จเป็นแบบนี้
ครับผม
แต่ก็เป็นส่วนน้อยฉะนั้นอภิชฌาเป็นต้นที่ได้ชื่อว่าเป็นมโนกรรมจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างอื่นไปเพราะการที่ตั้งชื่อว่ามโนกรรมก็ตั้งขึ้นโดยตัพพาหุลนัยคือเกิดขึ้นในทางมโนทวารเป็นส่วนมากแต่อย่างไรก็ตามจะใช้กล่าวเพียงว่ามนัสมิงเยวะพาหุละวุตติโตเท่านี้ก็ยังไม่สละสลวยท่านก็เลยเพิ่มเข้ามาเนี่ยท่านเพิ่มว่ากายทวาเรเข้ามา
ครับ
คือคำกล่าวตอนต้นและตอนปลายยังไม่ตรงกันเพราะในกายกรรม3กล่าวไว้ว่ากายวิญญติสังขาเตกายทวาเร
พระหุ
พาหุละวุตติโตคือถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีกายวิญญัตมีกายทวารเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พาหุละเนี่ยพาหุละนี่แปลว่าส่วนมาก เนี่ยเพราะพาหุละวุตติโตเนี่ย
กายและส่วนมาก
เกิดในกายทวารก็คือกายวิญญัตเป็นส่วนมากนี่ไง
ครับ
ในวจีกรรม4ก็กล่าวไว้ว่าวจีวิญญติสังขาเต
วจีทวา
วจีทวาเรพาหุละวุตติโตเพราะเกิดในวจีทวารคือวจีวิญญัตเป็นส่วนมากแสดงให้เห็นว่ากายกรรมและวจีกรรมเหล่านี้มีคำว่าวิญญัตประกอบอยู่
พหุ
ถูกไหม
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ส่วนในมโนกรรม3นั้นควรแสดงให้รู้ว่าไม่เกี่ยวกับวิญญติรูปแต่อย่างใดอันตรงนี้เข้าใจไหม
ไม่เกี่ยวกับรูปใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหม ทางใจไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวไง
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นพระอนุรุทธาจารย์จึงใช้คำว่าอัญญตระวิญญติยา
ยก
ยกเว้นวิญญ
วิญญาเสีย
เสียวิญญติรูปเนี่ยถ้าเราดูใน28นะถ้าเราดูในรูป28วิญญติรูปเกิดจากอะไรเป็นสมุฏฐานถามอีกทีสิ
ครับ
นักศึกษาพระอภิธรรมทั้งหลาย
กาย
<laughs> วิญญติรูป2มีสมุฏฐาน กี่สมุฏฐานที่ทำให้เกิด เพ่งหน้าดูเลยนะเนี่ย
ครับ
ไม่
ฮะ เกิดจากกี่สมุฏฐาน
เกิดสีแล้วมั้ง
สอง ไม่ สมุฏฐาน
คำว่าสมุฏฐานนี่มันคุ้นๆนะแต่มันอยู่ไหนอะ
สบายเหมือนกัน
รูปทั้งหมด28
28
<laughs> โดยรวมเกิดได้กี่สมุฏฐาน
สี่
4สมุฏฐานโดยรวมนะ
ใช่
แต่ถ้าแตกออกมาวิญญัติรูป2เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานนะ เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน การเคลื่อนไหวกาย การเคลื่อนไหววาจา เกิดจากจิต
จิตเป็นตัวนำอ๋อ
จิตสิ อ้าว ที่คุณเคลื่อนไหวอยู่ <laughs> ที่คุณเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาสมอง สมอง
ไม่เกี่ยวกับจิตของคุณหรอกเหรอ
จิตเป็นตัว
ใช่
จิตเป็นตัวทำจิตเป็นตัวทำ
เห็นไหม การพูด การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เขาเรียกวิญญัติ วิญญัติแปลว่าการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวกายและวาจาทุกอย่าง
จิต
นะ เกิดจากจิตเลย
ครับ
เป็นสมุฏฐาน เข้าใจเนาะ
ครับ
และสิ่งที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานเนี่ยนะ มันมีเนี่ย ปสาทรูป5เห็นไหม
ครับ
เกิดจากกรรมนะ พวกนี้นะ
กรรมจิตตุ
กรรมแล้วก็ พวกเราเนี่ย เป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะเกิดจากกรรมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ภาวะรูปสองอ่ะ
ครับ
มีกรรมเป็นสมุฏฐาน
ครับ
อย่างเดียวเลยกรรมแท้ด้วย
ครับ มีอาจารย์
มีกรรมแท้กับกรรมปนๆกันกับสมุฏฐานอื่น
อ๋อกรรมแท้กรรมปนๆเหรอฮะ
<laughs> กรรมแท้กับกรรมปนๆกัน <laughs> อ่ะ
อืม
เดี๋ยวดูสิ ข้อมูลมีอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพัก
ครับครับครับอาจารย์ครับ แต่ในมโนกรรมทั้งสาม
หน้า 164นะคะ
1 6 4
ยกเว้นวิญญัติเสมอไปก็หาไม่ได้
แต่ในมโนกรรมทั้งสามนี้ จะยกเว้น
วิญญัติเสมอไป
จากวิญญัติเสมอไปก็หาไม่ได้ เพราะบางทีก็ประกอบด้วยวิญญัติอยู่ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นเพื่อแสดงให้รู้ถึงความเป็นไปเช่นนี้
พระพุทธเจ้าใช้คำว่า
พระอนุรุทธาจารย์จึงใช้คำว่าอปิ
ปิ ประกอบในบท
ประกอบในบทอัญญ
อัญญตระ
ตระ
อัญญ
ว่า
ตะ
ว่า
อัญญ
อัญญตราปิ
อัญ
หมายถึงยกเว้นวิญญัติเสียแล้ว ก็เกิดในมโนทวารก็มี
ทวารก็มี
หรือไม่ได้ยกเว้นวิญญัติ คือประกอบด้วยวิญญัติก็เกิดในมโนทวารก็มี ก็คือการเคลื่อนไหวเนี่ย สมมติว่าการเคลื่อนไหวกายวาจาเนี่ยไม่เกิด
ครับ
นะ ก็เกิดทางใจนี่แหละ นะ วิญญัติอะ วิญญัติรูปอะ คือใจเนี่ยมันคิด